นี่เป็นช่วงเวลาตัดสินแล้วนะครับว่า สิบสอง นักล่าฝันตัวจริงแห่งทศวรรษจะมีใครบ้างการประกาศชื่อนี้ไม่ได้เรียงตามระดับคะแนนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผู้ที่จะได้เป็นนักล่าฝันตัวจริง สิบสอง คน และได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ที่ Impact Arena รายชื่อที่ผมจะประกาศต่อไปนี้ ให้ถอยหลังไป หนึ่งก้าวนะครับ เพราะ เป็นรายชื่อที่จะได้เข้ารอบเป็น สิบสอง นักล่าฝันตัวจริง วี ยี่สิบสี่ครับเบล ถอยไปข้างหลังสองเก้านะครับ วี สิบสี่เหินฟ้าครับ วี สิบเอ็ดแนนครับ วี หกเทมครับ วี ยี่สิบเอ็ด เต้ยครับ วี แปดตองครับ หกคนเลยนะครับเหลืออีกหกคน ที่มีโอกาสนะครับ วี สี่มุกครับ วี ยี่สิบถังเบียร์ครับ วี ยี่สิบสามครับหงหยก วี สิบห้าบีมครับ เหลืออีกสามคนนะครับ วี ยี่สิบสองนันครับ และสองคนนี้จะมีเพียงหนึ่งเดียวนะครับที่จะได้มีสิทธิ์เป็นนักล่าฝันตัวจริง และตอนนี้ผมขอประกาศ นักล่าฝันคนสุดท้ายแห่งทศวรรษที่จะได้เข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศที่ Impact Arena ในสัปดาห์หน้านะครับ เมื่อผมประกาศแล้วอีกคนหนึ่งก็คือผู้ที่จะต้องออกจากการแข่งขันในคืนนี้นะครับ ผมขอแสดงความยินดีกับ วี สิบแปดเน่เน่ครับ และขอแสดงความเสียใจกับ วี สิบสาม ถังนะครับที่เป็นผู้มีคะแนนโหวตน้อยที่สุดในวันนี้ แล้ววันนี้ต้องขอบคุณคชานะครับที่มาเป็นพิธีกรร่วมกับเราวันนี้ขอเสียงปรบมือครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
เราเข้าสู่สัปดาห์สุดท้ายนะครับสำหรับบททดสอบของโรงเรียนฝึกศิลปินที่ดีที่สุดในเมืองไทย เราได้สิบสองนักล่าฝันตัวจริงเรียบร้อยแล้วสัปดาห์หน้าพวกเราจะได้ทราบกันนะครับว่าใครจะเป็นสุดยอดนักล่าฝันคนที่สิบของประเทศไทยซึ่งจะทำการแข่งขันกันที่ Impact Arena เมืองทองธานีกับโจทย์ My Dream ครับซึ่งเราจะทำการถ่ายทอดสดพร้อมๆกันทุกช่องทางในวันเสาร์ที่ สิบสี่ กันยายนเวลา สิบสี่นาฬิกาจะเข้มข้นแค่ไหนต้องติดตามนะครับวันนี้ขอบคุณเทรนเนอร์ทุกท่านขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านครับผมและคชาต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และนี่เป็นบทเพลงสุดท้ายสำหรับคืนนี้ครับ
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทางอุปสรรคขวางหน้ามากมายเหลือเกิน แต่จุดหมายปลายทางของใจจะพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ อาจจะล้ม จะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะ ทำให้ได้ เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน